โอ้ยทีขึ้นเตียง ขึ้นเตียง เตียง เอามือมาเอามือมา
ยืนขึ้น
เอามือมา
เสียงกุญแจดังปงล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 ัง
5 4 3 สวัสดีครับผมครับผม
เอาใหม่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 เอางี้เหรอ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวกูสวัสดีมึงก็เป็นตัวมึงไป
อ่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้มีเกมมาเล่นง่ายๆเลยคือกะแทกให้แตกกะแทกให้แตกกะแทกให้แตกกติกาก็คือจะมีภาพทั้งหมด9ภาพ
อ่ะ
แข่งทีละคนใครทำเวลาได้ดีที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูสมมติว่าหยิบมาได้ท่าหมาผู้เล่นจะเป็นคนลุกโดยเลือกได้ว่าจะเอาใครเป็นผู้รับ
อ่ะ
มาเอาเนี่ยใครเรียกคนแรกน้อยออก
น้อยออก
ไอ้นาทีเป็นคนลุกไอ้เป้เป็นคนรับนะ
อ่ะ
ไอ้นาทีถ้าเกิดพร้อมแล้ว5 4 3ไป
อย่าเพิ่ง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 
อะไรอะไร
โอ้โห
เอาไว้ดิไว้ดิไว้ดิ
ข้าหมาไอ้สัตว์ข้าหมาไอ้เหี้ย
ไว้ เคยแต่เอาเขาไอ้สันไม่เคยโดนเอาเลย
เหี้ยเอ้ย
อะไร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  โอ้ยแต่อะไรอะไรเยอะ
โอ้โห
เอาดิเอาดิ
พันบาท
อะไร เอาละไว้ดิ
เอาดิเอาดิเร็ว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 
เอาไปแล้ว30 วิแล้ว
เฮีย
ได้
แบกแบกเข้าแบกดิ
แบกฟ้ามนุษย์ยู
เอ้ย แบกฟ้ามนุษย์ยู
เอาไว้ดิไว้ดิ
โอ้โห เฮียทำไง ทำไงวะ
ยังไง เอาดิ เอามาเอาไป
ท่านอนท่านอนท่านอน
ท่านอน
ท่านอนยังไงวะ
ท่านอนไง
เฮ้ย
ต้องเหมือนนะ
เอาดิเบาๆเฮียจุก
เอาไปเอาไปเอาไปท่าที่หกท่าที่หก
โอ้โห เย็นเป็ด
มึงยกกูขึ้นมาเนี่ยมึงยกกูขึ้นมาเนี่ยมึงยกกูขึ้นมาเนี่ย
เอาท่าที่เจ็ดท่าที่เจ็ด
อุ้มแตงอุ้มแตงอุ้มแตง
อุ้ม
แตงอุ้มแตง
อุ้มก่อนอุ้มก่อน
อุ้มก่อน
มา
หนึ่งก็ หนึ่งสอง
ไอ้ดิ
หนึ่งสอง เอาดิเอาดิ
ท่าที่แปดท่าที่แปด
โอ้โห
โอ้ยง่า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 ยท่านี้ง่าย
ก้มลงไปเอามือมา
เอามือด้วยเหรอเอามือสองข้างด้วย
สองข้าง
เอาท่าสุดท้าย
ค่อยค่อยค่อย
โอ้ยท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ยึดไปเลย ยังไงเหรอ
เร็ว นาทีทำเวลาไป3นาที55วินาทีนะครับผม วู้ฮู้ คู่ต่อไป โอเคคนต่อไปตายเป้นะเลือกใครอยากให้ใครเป็นคนรับ
มาทีดีกว่ามาทีดีกว่าเฮียตัวเล็กดิ
ไอ้เลย
ยังไม่หายเหนื่อย
เป้ลุกไอ้นาทีละพร้อมนะผู้เข้าแข่งขัน
นาที
5 4 3 2ไป
โอ้โหมาดิ
เฮียท่าอะไรก็มาเลยมา
ไหนวะ
เอาแล้วหัวทิ่มนะฝั่งนู้นนะไม่เอานะ เอา
เฮ้ยไอ้อันนี้ไอ้อันนี้ เอาสองเอาสอง
นอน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  เหี้ยชอบท่านี้
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาสามเอาสาม
ไหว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 
โอ้ยสับเป็นงานเหลือเกินนะเย็นกันรอบแรกอ่ะ
แค่ไข่ไม่เอานะพี่อ่ะ
เออได้ไหม ยังไม่แตกเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห
อุ้มแตงอุ้มแตง
แตงแตงแตง
โดดก่อนโดดก่อน
เอา
เหี้ย
เอาตรงไหน
ชำนาญเลย
อันนี้คือ ตายยังเอาไปแล้วเอาไป
เฮ้ยนอนนอน
นอนนอน
นอนเฉยเลยเราอ่ะนอนเฉย
เราอยู่เฉย เอาได้ไป
โอ้โห เหี้ย
เอาไป โอ้โห เอาผ่านไปแล้ว2 นาที
เร็วดิเร็วเร็วดิแต่ช้าอยู่วะ
เอาลงมาลงมาลงมาอ่ะ
มาเร็วเร็ว
หัวทิ่มนะ ทิ่มนะ ไอ้เหี้ย
เอาลูกไงมา เอาท่าหมาท่าหมาท่าหมาเอาท่าหมา เหี้ยมันท่าเคยอยู่แล้ว
อุ้ย
แล้ว
เอาสุดท้ายสุดท้าย อะไร
หูท่าแบบหมาหูท่าแบบหมา
แบบนี้มา ไอ้เหี้ยอะไรวะ โอ้ยโอ้แค่เย่งเหรอ ยัง ทำเวลาไป 2 นาที
โอ้
54 วินาทีครับผม
น้อยกว่านาทีนะ
ผู้น้อยกว่านาทีหนึ่งอ่ะ ต่อไปตากูคนสุดท้าย
อ่ะเลือกตัวช่วย
โอเค เย็นนาทีเหมือนเดิมเย็นนาทีเหมือนเดิม
อ่ะนาทีโดนตลอดเลย
โจทย์มันเบาไงพี่ไม่พักเลยจับเวลานะมึงโดนกูกดแน่นาทีกูจะกดให้มิ้นเลย
ยังมา 5 4 3 2
โอ้โหนาทีมาขึ้นกูเลย เขาก้มนะมึงกระโดดมากระโดดมากระโดดมา ไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลยเอาต่อไป ก้มเลยก้มเลยไอ้พิษก้มมาทางนี้เอ้ยก้มมาทางนี้ดีกว่าก้มลง
เขาโป้งนะ
กลับเวลาอยู่วะ
เอายังไง
ก้มก้ม
เดี๋ยวเอา
ไปเว้ยไปเว้ย โอ้ยทีขึ้นเตียง ขึ้นเตียง นี่ เอามือมาเอามือมา
ยืนขึ้น
เอามือมา เอามาเอามา
โอ้โหยิ่งไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ
มึงนอนลงเลยมึงนอนลงเลยเดี๋ยวกูเอง เอาขาเอาขาออก
ทำท่า อะไรเนี่ย
อาขา
อ่ะ
เออไปแล้วไปแล้ว
ตับสองทีเลยมึงนะยึดเป็ดเลย
ท่าหมาไอ้ที่หันหลังไหมท่าหมาไอ้ที่หันหลังไหมก้มลงเออแอนมาแอนรู้สึกทำค้างตรงขาตรงขาตรงเออ เอา
เอ้ยเอ้ย
ไม่ได้เหรอ โอ้โห
เฮ้ย
อาขาไปดิเฮีย เอาขามาพาดบ่า
เฮียมันท่าง่ายจังวะ
พาดบ่าพี่
มันต้องยืน ยืนขึ้นเลย หมดแล้วกูหมดกูแล้วชีวิตกูเนี่ย
โอ้ยท่านี้เลยพาดบ่า พาดบ่า
โอ้ไอ้เหี้ย
สองหน้าอีกสองหน้า
ได้ได้มามือหัวลงไปเอามือลงไปข้างล่างเลย
โอ้โห
มือข้างล่างเลย
เป็ดเลย
ขางเนี่ยตั้ง
เออ
เอาสุดท้าย
เกลือจะแตกเลยมั้ง
ขาไขว้ขาไขว้ลองไป
ขาสักของธงละลายเอ้าเหี้ย
เอ้ยยังไง
ขายจริงเหอะ
โอ้โหโคตรเร็ว2 นาที 11 นาที
2 นาที โอเคเฮียได้เลือดเลย
โอเค
ดูแล
ตัวนี่เลย เนี่ย เฮียเลย หาก่อน
แค่ความสาวที่เสียให้เขาไป
เอาโอเคสำหรับผู้ชนะก็คือกูเองเย่2 นาทีกว่าแล้วรอมาที่2คือไอ้เป้
กู
2 นาที54ไอทีช้าสุด3 นาทีกว่า
3 นาที 55
เหมือนชีวิตจริงอะแหละเย็ดเย็ดแป๊บเดียวก็แตก
เอาจริงนานกว่านี้อีกเอาจริงแล้วอ่ะ
ดูก็รู้แล้วเฮียการทำเวลาคือคนที่เย็ดไม่เป็นเวลาก็เยอะสุด
ไม่คนที่ทำเวลาเร็วสุดอ่ะคือแบบว่ามันเร็วสุดไงมันแตกเร็วสุดไง
นี่อ๋อแต่เร็ว
ถ้าชอบพวกเราเล่นเกมเล่นคอนเทนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยคอมเมนต์ด้วยที่สำคัญเลย
อ่ะ
โอเคครับผมหลังจากนี้ก็ไปทำแผลทำเผลอดีกว่าเหมือนจะได้แผลด้วย
เนื้อฉีกวะเนี่ยฉีกวะเนี่ยฉีกวะ
เดี๋ยวแพ้
เดี๋ยวระวังหลังโดนเลือด
โดนไม่พักเลยอ่ะเอาจริง
โอเค ลาไปก่อนเจอกัน EP หน้าครับผมคลิปหน้าจะทำอะไรไปดูกัน